ไอ้เจ้าแตงโม วันนี้นายคิดว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรดีล่ะ เมื่อวานฉันเพิ่งเจอไอ้คนเก็บค่าไฟที่มันดูเหมือนบ้าๆนะ แต่ฉันคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้บ้าหรอกนะ เขาแค่ มาเก็บค่าไฟฉันแบบงงๆเฉยๆ แล้วไอ้ที่ฉันเห็น ค้อนมันตกมาใส่ฉันหมายความว่าไงอ่ะ เงียบๆไปเถอะสำหรับเรื่องนั้นอะ โอเควันนี้นายคิดว่าเราจะเล่นอะไรดี ในเกมอะ ไม่อะ ทุกวันฉันก็เล่นเกมอยู่แล้ว ต่อยมวยอะไรไหมล่ะ เอาก็มาเลยดิ แล้วก็ เหมือนว่าเราจะต้องมีชุดเกราะ เราต้องมีหมัดนวมก่อนนะโอเคก่อนอื่นเราต้องไปเอาหมัดนวมมาก่อน โอเค ตอนที่มีหมัดนวมก็มาเจอกันนะ วิ่ง โอเคตอนนี้ โอเคว่าแต่เจ้าแตงโมตอนนี้เรามีนวมหรือยัง ยังไม่มีเลย คิดออกแล้ว แต่ฉันมีด้วยนะ โฆษณาไป โอ้มีหมัดนวมสองอันเลยเหรอ ก็ใช่ไงมีหมัดนวมสองอัน นี่ใส่ได้จริงด้วย อ๋ออย่างนี้ก็ดีเลยสิ เริ่มสู้เลยไหม เอาเลยสิ อ้าวฉันไม่รอแล้วนะเราเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ยเจ้าบ้าเอ้ยนี่ ไง โดนเข้าไปหน่อย โอ้โหมือฉันนี่ถึงกับปิ้นเลยเดียว นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยฉัน เอ้ยฉันยังไม่ตายเว้ยนี่แน่ นี่แน่ ฮ่าฮ่า โอ้ยฉันเหลือแต่ขาแล้วเนี่ย เจ้าแตงโมฉันคิดว่าความคิดที่จะต่อยมวยเนี่ยมันแย่มากเลยนะ มันก็น่าจะดีนะนอกจากเรายังไม่ตายไง เราตายแล้วนะ แล้วทำไมเรายังพูดได้อยู่ เอาก็เราเป็นวิญญาณไง นายแน่ใจนะ ก็แน่ใจสิ เอ๊ะนายวันนี้เราจะทำอะไรกันดี เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูนะว่าเราเป็นวิญญาณจริงๆ เห็นไหมเราทะลุตัวคนได้ โอเคว่าแต่แล้วเราจะ ฟื้นคืนชีพกลับมาไง โอ้ง่ายๆ ก็รอให้คนเล่นเนี่ย ฟื้นคืนชีพเราขึ้นมาได้แหละ โอเคงั้นเราก็ต้องรอก่อน ไอ้เจ้าฟักทอง นายคิดว่าตอนนี้เราฟื้นคืนชีพมายัง เอาก็ง่ายๆเราฟื้นคืนชีพมาแล้ว โอ้ดีจังเลยว่าแต่เราจะเล่นอะไรต่อดี ไม่รู้อะ เล่นขออย่างเดียวอะอย่าเอาอะไรที่แบบมันเล่นเกินคนไปหน่อยนะ เพื่อน นายไม่ใช่คนนะเพราะนายเป็นฟักทอง นั่นแหละฉันก็รู้อยู่หรอก แต่นายคิดว่าเราจะเล่นอะไรได้อีกล่ะ นะโอ้ฉันคิดออกแล้ว เดี๋ยวมานะ โอ้ยเจ้าแตงโมฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นความคิดที่แย่ที่สุดละ ฉันขอถามหน่อยนะนายคิดอะไรไม่ได้เลยไงนะนอกจากการเล่นรถถังเนี่ย เอาก็มันไม่มีอะไรเล่นแล้วไงฉันก็เลย ไปหารถถังมา ฉันขอถามหน่อยนะ นายไปซื้อรถถังมาได้ไง ฉันเปล่าซื้อรถถังมานะแต่ที่จริงฉันไปปล้นมาเอา แล้วเขาจะแวะมาจับนายเหรอ ไม่จับหรอกนะเพราะฉันใช้น้ำยาล่องหน เดี๋ยวมันมีน้ำยาล่องหนด้วยเหรอ ไม่มี โอเคว่าแต่เราจะเล่นเจ้านี่จริงเหรอจริงสิ รถถังจริงกระสุนจริงเยี่ยมยอด เฮ้ยถ้าเกิดฉันตายขึ้นมาเนี่ยฉันไม่สงสัยเลย โอเคฉันจะบรรจุกระสุนแล้วนะ อ้าว แต่กระสุนที่เราจะเล่นเนี่ยไม่ใช่กระสุนธรรมดานะมันคือกระสุน C4 ฮะ นายว่าไงนะ กระสุน C4 นะ โอ้เจ้าบ้าเอ้ย โอ้นายน่าจะแย่สุดๆเลย มันเมียนไหนแย่กว่านี้ไหมเนี่ย 1 2 3 1 2 3ยิง ยิงว่าไปแล้วนะ ว้า โอ้โหเจ้าบ้าเอ้ยไม่ สนใจคนที่อยู่ในรถเลย เฮ้ย ฉันจะใช้อะไรยิงดีเนี่ย คิดหน่อยแล้วกัน โอ้ฉันคิดออกละ ใช้ระเบิดเจ้านี่แล้วกัน ระเบิดนี่น่าจะใช้ได้ดีเลยอะ ไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ถึงแม้ระเบิดลูกนี้มันจะเล็กแต่มันก็ส่งอานุภาพใช้ได้เลย เอ้ย อ่ะเฮ้ย เอ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ยเจ้านั่นปาไปถึงตรงนี้ได้ไง เดี๋ยวแล้วนี่มันระเบิดอะไรเนี่ย จะระเบิดภายใน3 2 1แล้วก็ บูม บูมสิ ว้า ฉันเชื่อแล้วว่ามันเป็นความคิดที่แย่ โอเค นายไม่ต้องเอารถถังมาอีกแล้วนะ โอเคแล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะมาจับนายตอนไหน ไม่เขาไม่มาจับหรอกฉันก็แค่ไปขโมยมาจากรัสเซียน่ะฮะ ตะกี้นายว่าไงนะ ว่ารัสเซียน่ะ โอ้ยเจ้าบ้าเอ้ยฉันหนีแล้ว เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะก็แค่รัสเซียเอง เฮ้ยไอ้เจ้าฟักทองเขาเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้คนรัสเซียเขาไม่น่าจะบ้าขนาดนั้นนะ เฮ้ยเอ็งหยุดไอ้คนที่ แกเป็นคนที่ขโมยรถถังพวกเราไปใช่ไหม อ้าวคุณพูดอะไรนะผมไม่เคยขโมยเลยเอายังจะมาเถียงอีกงั้นคุณก็ตายซะ ว้า ว้า แล้วคุณเป็นใครเนี่ย เอาก็คนรัสเซียไง อ้าวผมคิดว่าคนรัสเซียได้บ้าขนาดนั้นซะหน่อย นี่นะโอ้ย เอาต่อยตำรวจเอาต่อยคนละต่อยตำรวจขนาดนี้เอางั้นก็เอานี่ไปกิน เอาเนื้อซีฟู้ดอ่ะ เบื่อ ทุกอย่างเละเป็นโจ๊ก